นะครับผมนายวิจันทราครับเลขที่3ครับวันนี้มาอ่านวงจรครับ
ลงนี่ก่อน
ห่วยแม่งไม่ลงต่ำว่ะ
จากแบตเตอรี่นะครับผ่านฟิวส์ 20 แอมป์ของ EFI ครับมาขั้วที่2นะครับ
ต่ำ 41
แล้วไป ปลั๊กที่1ของขั้วที่1ปลั๊ก 1A ของขั้วที่1นะครับไปเส้นสีเหลืองครับ
ต่ำ41อู้
แล้วก็มาที่
ไม่แทงสองว่ะ
ขั้ว
ได้
ปลั๊ก A ของขั้ว20นะครับของ BATT นะครับแล้วก็มาที่อันนี้ครับ
พวกเนี้ย
MREL ขั้ว44ของปลั๊ก A นะครับ ผ่านเส้นสีเทามาครับ
พวกนี้ต้องไปเลย
ไม่เราลงก็เป็นสูงนะ
แล้วก็มาที่ปลั๊ก 1A ขั้ว2นะครับ ผ่านขดลวดของรีเลย์นะครับแล้วก็ที่มาปลั๊กอันนี้นะครับ 1A ขั้ว3นะครับผ่านเส้นสีขาวดำลงกาวครับ
จะไปไหนโลไงไอ้เหี้ยนี่แม่งรู้จริงมาไปเลย
แล้วก็อันที่2 นะครับ จากฟิวส์ 20 แอมป์นะครับ
หน้ามาบอกว่าไอ้สัตว์ อ่ะ
ผ่านขั้ว2 มานะครับ
เอ้ยอ้วกได้หก
แล้วก็ผ่านมาที่ขั้ว
นอกไปเลยอ่ะ
1A นะครับของ
โย
ปลั๊ก 1A ของขั้วที่ 4นะครับผ่านเส้นสีดำมาครับ
เหี้ยเนี่ย
ผ่านมาเลยครับตามมาเลยครับผม แล้วก็มาที่ข้อต่อรวมนะครับ แล้วขึ้นไปที่ ปลั๊ก A ขั้วที่1ของบวก B2 นะครับ
ตัวห้าต่ำห้าต่ำมา
แล้วก็ไปที่นี่ครับ
ห้า อู้เดี๋ยวสู้
ขึ้นไปครับ ไปที่
แล้วกับเจ้าแดง
ปลั๊ก A ขั้ว 2ของบวก B นะครับ
ดอก
แล้วก็มานี่ครับ
สูงอีก
จากแบตจากฟิวส์15 แอมป์นะครับของขั้ว M AM 2นะครับ ผ่านขั้วที่2มานะครับ
เดี๋ยวนะ ขอเป็น 4-1แล้วกัน
ผ่านขั้วที่2 มาครับ
สี่ห้าหกเลยอ่ะ
มาที่
ก็น้อย
ขั้วไอ้ปลั๊ก B1 ของขั้ว1 นะครับ
ลงต่ำแทงเอี้ยว
ผ่านเส้นสีเทามาครับ
ถ้าต่ำเอี้ยวพวกก็ได้โตด้วย
ขึ้นไปที่ปลั๊ก
สูง
AD 2ของขั้ว4 นะครับ
4 5 6 มาว่ะเหี้ย
แล้วก็มาที่ขั้ว 5นะครับ
ได้
ผ่านสวิตช์
เข้าสวิตช์
นี่กูได้โตดิ
ผ่านสวิตช์ขั้ว
ใช่ปะ
โต๊ะกูลงไปอ่ะ
ผ่านสวิตช์ M AM 2ผ่านสวิตช์ไปที่ IG ขั้ว6นะครับผ่านเส้นสีชมพูครับ
อย่าสู้ไหมสู้
แล้วก็มาที่ ขั้วที่5ปลั๊ก AD 4นะครับแล้วผ่านเส้นสีชมพูครับ
สู้กันเลย 5 6
ไปที่ขั้ว14ของปลั๊ก AA 1นะครับ แล้วขึ้นไปที่ขั้วปลั๊ก 1B ขั้ว2 นะครับ
ห้าข่วย
ผ่านขดลวดของรีเลย์นะครับ
ไม่ได้โตแม่งอะไรเหี้ย
แล้วก็ไปที่ ปลั๊ก 1B ขั้ว3ครับผ่านเส้นสีขาวดำลงกาวครับ
ลงตามมันต้องหนึ่งเรื่อง ไม่รู้กัน
แล้วก็อันนี้ครับ จาก นี่ครับไฟออกจาก IG มาที่ฟิวส์ 7.5 แอมป์นะครับของ แล้วก็ผ่านมาที่
เยอะไปเยอะเลย
ปลั๊ก 4B ขั้ว9 นะครับเส้นสีแดงครับ
โอ้ไม่เอาโต๊ะเยอะเดี๋ยวโอ้ไม่เอา
ผู้สู้
มาที่
ไอ้สัตว์
ปลั๊ก A ของขั้ว 28 นะครับ ของ IG สวิตช์นะครับ
ตาม
IG สวิตช์สั่งให้ ขั้ว B บวก B กับบวก B 2
สามสี่
IG สวิตช์นะครับ กระจายกระแส ไฟให้กับ บวก B 2แล้วก็บวก B นะครับ ขอบคุณครับ